กติกามีว่าอ่าอย่างนั้นไม่ได้ครับฟาวฟาวครับ นะครับอ่านะครับอ้าวพร้อมแล้วครับ ขวาหันขวา หันอ้าวเพลงมา อ่าเต้นด้วยครับใครไม่เต้นครับไม่ได้ครับ อ่าครับใครไม่เต้นออกเลยนะ อ่าเลยจับออกเลยอ่าอาจารย์สุชาติไป อ่า โอ้โห อ่าครับมาเลยครับมาแล้วของยำด้วยนะครับตรงนี้ครับ อ่าแล้วครับมาเลยครับมาเลย มาแล้วของรางวัลเลยครับตกรอบครับใครตกรอบครับมารับของรางวัลไป
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออตกรอบมารับของรางวัลครับ อ่าอ่านี่มาได้ลิปแบนครับกับพวงกุญแจครับ <laughs> เอาเก้าอี้ออกสองสามตัว สามตัว สามตัวครับมาสามตัวครับ ต่อไปรอบต่อไปมปลายครับ เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทครับ เดินใครไม่เต้นนะ อ่าครับอาจารย์สุชาติครับมองอะไรครับ เห็นสวมแว่นดำนี่หายไม่ได้เลยครับมีสาวๆนี่ ยิ่งมาไปในแกจะใกล้กว่านี้ครับอาจารย์สุชาติ <laughs> ใส่แว่นดำนี่อำพรางนะครับ อ้าวไปยังไง มาเลยครับมาแล้วของยำรวยครับ ของรางวัลทางด้านนี้ครับมาเลยครับ เอาออกอีกสามตัวครับสามตัว
เอาไม่ตีวงให้ไง
โอ้โห สามตัวครับสามตัว อ่าแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ อ่า ใกล้เข้ามาแล้วครับ อ่าเลย อ่าถอยหลังคนละ สองเก้า อ่าแล้วครับพร้อมหรือยัง อ้าวเดินไป อ่าแล้วครับหนึ่ง ฮึบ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  ยัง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 ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น อ่าจันทุชาติครับติดกัน อ่าถอยหลังไปคนละสองเก้าถอยหลังคนละสองเก้า เฮ้ยยัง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  เฮ้ยยัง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  เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยอ้าวอ้วนสบายเลยโอ้โห อ่าแล้วครับใครครับอ่าแล้วครับ เอาออกสองตัวครับอ้าวอ่าแล้วครับเหลือสองตัวครับเฮ้ยแล้วเอาเอาตัวที่ขาหักเอาตัวขาหักออกดีกว่า เออเอามาเพิ่มตัวหนึ่ง อ่ามารับของรางวัลด้วยครับ อ่าแล้วครับ สี่คนสองตัว
ใครมือยาวคว้ามานั่งก่อนได้เลยนะ
ใครจะได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาท อ่า เฮ้ย ยัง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  ฮึบยัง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  เตรียมตัวฮึบยังยัง อ้าวไป เอาแล้วครับมา รับของยำด้วยครับแล้วก็ เดี๋ยวก็รู้ครับชิงอันดับหนึ่งครับเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาท อ่าแล้วครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทจะเป็นของผู้ชายหรือผู้หญิง อ่าแล้วครับ ใครไม่เต้นหรอกใครไม่เต้นแพ้เลย สองคนนี้ใครไม่เต้นแพ้เลยนะครับ เฮ้ย <laughs> ตกใจตกใจ ยังยัง ปึ๊บ <laughs> วุฒเตรียมปึ๊บ อ้าวยังยังครับยังยังยัง ปึ๊บไป เอาแล้วเราได้ผู้ชนะเลิศแล้วเป็นผู้หญิงครับมา โอ้โหเงินรางวัลหนึ่งร้อย